และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Little Nightmares ไง part ที่หกแล้วนะครับทุกคนโอเคนะเราไปลุยกันดีกว่าได้เลยเด็กน้อยลุยกันจะไปครับรู้เรื่องครับผม มาด้วยกันนะซีกวู้ฮู้กระโดดเลยครับโอ้โหมีหอคอยแห่งความมืดซะด้วยไงตรงนู้นเหมือน The Lord of the Ring เลยครับผม เอาเรื่องของจริง ขึ้นบันไดตรงนี้เลยประตูนี้ไปได้ไหมดูก่อน กันดันหน่อยครับช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับผม ฉันไม่ดูแกเล่นหรอกไอเด็กน้อยกระจอกมากไปไหนก็ไปนะโอ้สุดยอดไปเลยเราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยไปข้างบนกันดีกว่าจะไปครับดูเรื่อง จะพูดว่าสตีฟไงลืมไปไงลืมตัวนิดหน่อย ก็มาทางนี้แล้วก็ปีนขึ้นมาข้างบนไงเอาเรื่อง มาได้แล้วโอ้โหตัวเราเล็กจ้อย ตรงนี้คืออะไรอ๋อมีไม้แขวนเสื้อซะด้วยไงแล้วก็ต้องโหนไปไงดูจากทรงแล้ว มาเลย คือหมุนคันโยกตรงนี้แล้วก็โหนไปไงเอาเรื่องนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะฉันจะโหนไปเองโอเคครับผมไปเลยวู้ฮู้ ไปเลยไปเลยไปเลยชืบอ๋อหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับหมุนไปข้างหน้าดีกว่า ฟืบไปข้างหน้าแล้วตอนนี้ฮึบเรียบร้อยและตอนนี้ไงเราก็ต้องจับมือไงเตรียมตัวครับผม ไปกันเลยวู้ฮู้โอ้กระโดดจับมือฉันไว้อ่าโอ้โห กระโดดยังยากเลยเกมนี้ ต้องทำใหม่หมดเลยโธ่ว่าจะข้ามแค่กระโดดเท่านั้น มาเพื่อน ตรงนี้ได้เลยเด็กน้อยเอาใหม่นะเมื่อกี้ฉันคว้ามือแกไม่ทันรอบนี้เอาใหม่ดีกว่านะเด็กน้อยจัดไปครับมาเต็มตัวเลยหมุนไปข้างหน้ากระโดดจับแล้วก็หมุนถอยหลังเลย ฟืบฟืบฟืบเมื่อกี้เราพลาดไปจุดเดียวเองนะเนี่ย ถ้าเราล่าเด็กน้อยเอาใหม่นะเต็มตัวเลยมาซิกเต็มตัวครับกระโดดเลยเฮ้ยเจ้าวู้ฮู้จับได้แล้วสุดยอดไปเลยอย่างเจ๋ง มาเลยมาเลยขึ้นบันไดนี้กันไปดีกว่าฟืบ ขึ้นขึ้นขึ้นต้องวิ่งกดวิ่งด้วยดีกว่าจะได้ไปแบบเร็วๆนะครับผมเต็มตัวเลยเต็มตัวเลยตรงนี้ต้องยังไงแล้วเนี่ย อ๋อน่าจะต่อตัวกันแล้วก็กระโดดรู้เรื่อง มาเลยครับน้องเต็มตัวครับได้เลยเด็กน้อยกระโดดได้เลยนะจะไปครับผม โดดลงมาแล้วแล้วก็ปีนขึ้นไปต่อเลยครับผมต่อเนื่อง โอ้โหฝนตกไม่หยุดเลย ภาพสวยด้วยไงเกมนี้ เอาเรื่องนะเนี่ย มาปีนตรงนี้กัน ปีนเร็วขึ้นปีนเร็วขึ้นเร็ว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  ปึ๊บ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 ถึงที่หมายแล้วสุดยอดไปเลย มากระโดดจับฮึบตรงนี้แหละสวย เข้ามาในบ้านแล้ว มีฝุ่นละอองเห็นยันฝุ่นละอองครับผม มีอะไรแล้วเนี่ยตู้พังตรงนี้ แล้วก็มีทางให้กระโดดขึ้นไปข้างบนเหรอ ไป ฮึบอ่าได้แล้ว เอาแล้วซิก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อนึกว่าจะพัง เฮ้ยเฮ้ยมันมันถล่มอย่างนั้นน่ะ ซิกมาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย พังแล้ว โอ้โหตั้งนานมันก็ไม่พังไง เพิ่งมาพังตอนนี้ไงเอาเรื่อง เอาเรื่องครับวิ่งครับผมโอ้โหโกยเลยไงต้องโกยแนบไงเฮ้ย อุ้ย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 กระโดดข้ามวู้ฮู้ กระโดดไม่ข้ามกระโดดล่วง ดำมืดเลย ของจริง ตายไหมเนี่ย ลุกขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าซิกโดนไม้ทับ ช่วยฉันด้วยเด็กน้อยฉันกำลังเหงาเลยล่ะจัดไปครับมาช่วยแล้ว อ่าขอมือหน่อยจัดไปครับผม ก้าวไปด้วยกันนะครับวู้ฮู้ สวยงามขอบใจนะเด็กน้อยไม่เป็นไรครับเพื่อนกัน เพื่อนกันนะครับ ลุกสิลุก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 ก่อนลุกก่อน ไปเพื่อนเดี๋ยวเวลาลุยแล้วไปลุยกันดีกว่า ตามมาเฮ้ เฮ้ ตามมา มาเร็วดันประตูครับได้เลยเด็กน้อยฉันจะดันประตูช่วยแกนะ จะไปครับอ๋อไม่ได้ดันประตูนี่หว่า เอาเรื่องนึกว่าดันประตูไง จะไปห้องไหนไงมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ห้องนี้มีเตียงมีใต้เตียงใครเขียนอะไรไว้ด้วย แสดงว่าไอเด็กที่ว่าอยู่ในโรงเรียนไง เด็กน้อยไงมาเขียนไว้ไง บ้านพักหรือเปล่าเนี่ยบ้านพักเด็กเปล่าตรงนี้ แล้วเจอทีวีไง เอาเรื่องทีวีพี่มาแล้วน้อง อ๋อหนูหูจัง เออสู้ๆนะเด็กน้อยฉันรอแกอยู่จะไปครับ สะบัดหัวก่อนวู้ฮู้วู้ฮู้วู้เปิดประตูไม่ใช่เปิดประตูพังทีวีเลย ได้เวลาพังแล้วทีวี เดินหน้าครับ ฮึบ ฮึบเอ้ย เฮ้ยเบี้ยว บิดเบี้ยว บิด บิดเบี้ยวเอ้ย เอาไงต่อซูมซูมซูม ซูมแล้วพุ่งเข้าไปแล้ว เราจะเข้าใกล้ประตูขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน ลุยกันดีกว่า วิ่งเลยไงตอนนี้ slow motion หมดไงทุกอย่างไง ชุบกระโดดวู้ฮู้ วู้ฮู้ อย่างนี้ได้อยู่ ประตูค่อยๆตรงแล้วไงตอนนี้ค่อยๆตรงค่อยๆตรงค่อยๆตรงเฮ้ยชึบ เฮ้ยถึงแล้วอีกนิดเดียวถึงประตูแล้ว ถึงประตูซะด้วยไงตอนนี้ มีอะไรอยู่หลังประตูขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บเอา ผ่านประตูไปเฮ้ยห้องสีชมพู คืออะไรอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะอย่างกับเฟรดดี้ ผีน่ากลัว เฮ้ย หมวกไมเคิลแจ็คสันด้วยไง เอ้ย เอาเรื่อง ทะลุเลยไงทะลุจอเลยจังหวะนี้ เอาเรื่อง ตัวอะไรเหรอเด็กน้อยมันค่อยๆเดินมาหาเราแล้วล่ะเฮ้ยลุกเร็ว ลุกเร็วครับ ลุกเร็ว ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ครับ มันโผล่มาแล้วเฮ้ยมันดูด มันดูดแล้ววิ่งเร็ว มันออกมาได้เอาแล้วไง เอาเราไม่วิ่งอ่ะวิ่งดิ วิ่งครับไปแล้ว โอ้มาสโลไงมาใส่หมวกไมเคิลไงเอาเรื่อง แจ็คสันไงวิ่งเร็วซิกได้เลยเด็กน้อยฉันวิ่งนำแกเราล่าจะไปครับโอ้โหตัวสูงด้วยไงมาตัวแอบที่เดียวกันนี่เพื่อนตรงนี้ครับ เข้าแล้วเข้าแล้วแอบเนียนเลยไงจังหวะนี้ มีเสียงกระพริบ มีกระพริบไง โหอย่างสูง เฮ้ยซิกไม่นะ เวแล้วช่วยฉันด้วยเด็กน้อย ส่งมือมาเร็วไม่ได้ซิกเดี๋ยวเราไม่รอดลาก่อนโอ้ จบแล้วซิก เพื่อนเราหายไปแล้ว โอ้โหกลายเป็นฝุ่นละอองไง กลายเป็นฝุ่นเลย เอาเรื่อง เก็บก่อนเลยไม่ได้ด้วยไปดูทีวีดีกว่าตามเข้าไปช่วยได้ไหมไปดูกัน เข้าขวาทางนี้เลยครับผม เฮ้ยทีวียังเปิดอยู่ตามเข้าไปได้ ขอตามไปหน่อยนะครับ วาร์ปไงแล้วเราวาร์ปเข้ามาเลยไงอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยโอ้โหโอ้โหมีลูกตาด้วยไง เฮ้ย รู้แล้วอ่าหล่นลงมาแล้ว อย่างเจ็บจี๊ดเลย เอาเรื่อง แล้วไปทางไหนต่อครับเนี่ย ไปทางไหนต่อ เฮ้ย ไปไม่ได้ทางนี้กระโดดเข้าทางนี้แล้วกันนะปีน ปีนชั้นหนังสือไปเลยแล้วกัน มีคำพูดดีเลยเล็กน้อยด้วยความงง เฮ้ยชึบกระโดดกระโดดไม่ถึง กระโดดตรงนี้ไม่ถึงก็ต้องกระโดดตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยทำไมกระโดดไม่ถึงวะ เฮ้ยเอาเรื่องนะได้แล้ว ว่าจะเอาเรื่อง ตรงนี้ประตูล็อกนะครับข้างบนประตูพังแล้ว ทีนี้เราเจอทีวีไงเราวาร์ปเข้าทีวีไปไงจังหวะนี้ เรียบร้อย ออกมาตรงนี้แล้ว ดูทางขวา ทางขวานี้น่าจะเป็นทางไปนะโอเค ตรงนี้มีอ๋อสวิตช์ให้เลื่อน แต่ว่าเราวาร์ปทีวีตรงนี้ไปโหดตรงนู้นได้ไงเอาเรื่องเลยอย่างนี้ เรียบร้อยหมุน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  เต็มตัวเลยเต็มตัวเลยเฮ้ยไม่ยอมไป สนิมเขอะเลยเนี่ยใช่เราล่ะไม่ใช่เพื่อนไม่อยู่แล้ว ถูกต้องนะสนิมเขอะเลยอะ เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบฮึบจับประตูแล้วก็พังเลยไงวู้ฮู้ มาแล้ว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 ตัววาร์ปเลย ฮึบ ตึกตั้งนานก็ไม่ยอมพังไงมาพังตอนเราวิ่งไงตึกเอ้ย เวน ขึ้นไปเลยดีกว่าได้เวลาลุยแล้วไปครับ อันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ น่าจะไปทางนี้นะครับ นี้เลยแล้วก็เออจะล่วงจะล่วงจะล่วงเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม ชึบรถฮึบ อุ้ยท่อแอร์ไง ตามตามท่อแอร์ไงหนูไง กระโดดฮึบกระโดดต่อ มีน้ำฝนตกด้วยไงทั้งน้ำฝนทั้งอะไรไงเต็มไปหมดไงวันนี้สารพัดจะเจอไง กระโดดขึ้นปุ๊บ ไปเลย <laughs> ไปเลยไปเลยชืบแล้วก็กระโดดฮึบอ่าได้โยไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ยตรงนี้มันเป็นยังไง นี่ลงบันไดได้ด้วยเพิ่งจะลงบันไดเป็นนะเนี่ย ที่จะใช้ระบบกระโดดไง แล้วตรงพรมมีไอ้นี่ไงรีโมทไง เก็บรีโมทแล้วกันนะ ถ้าแน่ ได้รีโมทแล้วตอนนี้เราคุมชะตาชีวิตโลกไง ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แล้วใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยคนวู้ ปึ๊บวับแล้วก็หล่นลงมาตรงนี้ไงครับไปทางไปต่อเนื่องครับผม รู้เรื่องเลยไงจังหวะนี้ ปิดทีวีได้ไหม ปิดเลยละกันไงเปิดไว้ดีกว่า เปิดไว้ครับ เผื่อมีอะไรไง วิ่งไปโหลดฮึบถึงไหมอุ้ยถึงด้วย เอาเรื่อง เอาเรื่องครับมีโต๊ะครับผมตรงนี้ เหยียบโต๊ะก่อนเลยเก้าอี้เด็กเก้าอี้ดูว่าเหยียบโต๊ะ เอาเรื่อง ไม่ค่อยชินไงเฮ้ยนี่ไง นี่เปิดทีวีได้ เปิดทีวีน่าจะวับไปตรงนู้นและอันนี้มาเป็นทางให้เรากระโดดข้ามไปไง เอาเรื่องสอ ไอ คิว ไง สิบ ไอ คิว รู้เรื่อง ประมาณนี้แหละ หน่อยดีกว่า ประมาณนี้ วาร์ปเข้าไปเลยพี่มาแล้วน้องวาร์ปไปครับ ฮึบ วิชานินจา วิชานินจาไงรู้เรื่อง เตรียมตัวครับตั้งหลักครับวิ่งครับกระโดดฮึบเกาะวู้ฮู้ ได้อยู่ ไฮ กระโดดเหยียบเก้าอี้กระโดดโป๊ะ นี่เอาเรื่อง ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเฮ้ยจะล่วงจะล่วงจะล่วง กระโดดฮึบอ่า พอถึงพอดีไงเอาเรื่อง กระโดดเจาะฟึบโหนไม้แขวนเสื้อ ฟึบมาแล้ววู้ฮู้ อู้ไม้แขวนเสื้อกระดงกระเด็นหมดไงวู้ฮู้พี่มาเยือนแล้วน้อง เปิดประตูตรงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดสวย สวัสดีครับ ติดทีวีนะเรา สัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้มีที่ให้แอบ แล้วก็ข้างนอก มีทีวีแปลว่าเราจะต้องวาร์ปมาข้างนอก เอาเรื่อง เปิดทีวีก่อน เปิดทีวีแล้วเราก็ไปแกล้งคุณป้าไง ใช่แล้วล่ะ แกล้งเลยปึ๊บมาแล้วปิดทีวีแล้วครับ แอบนี่ครับผม อะไรครับติดทีวีนะเราอ่ะ แต่แล้วล่ะเด็กน้อยคนแก่ก็ต้องแบบนี้แหละติดทีวีเป็นเรื่องธรรมดาใช่แล้ว มาตรงนี้กันอือวาร์ปครับผม เรียบร้อยเราออกมาได้แล้ว ดูทีวีต่อไปนะครับ ไม่มีภาพด้วยไงดูแต่ขาวๆไง ขาวๆอย่างเงี้ยเอาไว้เปิดตอนนอนนะครับเวลาหลับเอาเรื่องอาจจะเป็นเหมือนเหมือนกันนะ ตรงนี้ไงเหยียบครับเฮ้ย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  ว่าจะล่วงขึ้นมาแล้ว อันนี้ต่อครับ อันนี้ต่อครับผม แต่ว่าเราต้องเปิดทีวีตรงนั้น แล้วก็ปิดทีวีตรงนี้ เปิด แล้ว แอบก่อน เรียบร้อย สับสนละสิ ที่ของจริงนะน้องนะแล้วเราก็จะวาร์ปไงจังหวะนี้ วู้ฮู้ วาร์ปไปแล้ววู้ฮู้ เจ๋งสุดเฮ้ยเกือบล่วงหุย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 โอ้ยแรงไปหน่อย พุ่งมาแรงสุด ฝนก็ยังตกอยู่เรื่อยๆไงผมว่าเราเปลี่ยนหมวกกันหน่อยดีกว่า มาดูหมวกกัน อย่างนี้ด้วย เคยเล่นไว้นานมากแล้ว แต่นี้เลยละกันหมวกตำรวจไง เอาเรื่อง ปึ๊บ เล่นต่อไป มาครับมาครับไต่กำแพงบ้านครับผม เล่นแล้วเล่นอีกนะครับ สนุกสุดมันไง เอาเรื่องก้าวไปพร้อมๆกันไง กลับมาอีกครั้งไง หล่นลงมาแล้วครับ แล้วเราก็ตากฝนเลยอุ้ยมียืนด้วยทำไรอ่ะ มองหอคอยแห่งความมืดเฮ้ยวูบไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ยยืนอีกสี่ ของจริงทำอะไรกันครับขอดูหน่อยครับทำอะไรกันครับผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยววิ่งไล่เรา ดีกว่า ตรงนี้มีทีวีโอเคเราเปิดทีวีกัน ได้ยินเสียงทีวีจากไหน ทำไมเราเปิดทีวีไม่ได้อ๋อเปิดได้แล้ว ดูรอบๆก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยแต่มันมืดมากนะเกมนี้จากจากไฟฉายเปลี่ยนเป็นทีวีแล้วนะตอนนี้เป็นรีโมทแล้ว ขอไปเลยวู้ฮู้ เอ้ยเอาสวัสดีครับล่วงเลยไง เอาเรื่อง เอาเรื่องเลย ถ้าเราวาร์ปเลยก็จะล่วงไง เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปทำอะไรสักอย่างกับทีวี โดยการลากมันเข้ามาไง แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ ต้องลากออกอย่างเดียว อ๋อ เฮ้ย จะล่วงไหม อ๋อ รู้เรื่อง เปิดทีวีแล้วก็วาร์ปไง ไปข้างล่าง ก็งงอยู่ว่าทางต่อไปมันคืออะไร วาร์ปใหม่ ปึ๊บ ฟิว มาแล้ว วู้ฮู้ เร็วขึ้นเร็ว ฮึบ หนึ่งตัวครับผม ตรงนี้คืออะไร มีที่สับคันโยกตรงนี้ ลองสับเล่นดูก่อน อ๋อ พอสับแล้วไฟจะ จะมีกระแสไฟ เอาเรื่อง อาจจะมีคนอยู่หลังประตูไง ปึ๊บ อ่า แล้วก็ดึงอีกรอบนึง ปึ๊บ เรียบร้อย วิ่งเร็ว มาแล้ว โอ้ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับผม เฮ้ย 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 อย่าจับ อย่าจับเรา เอาเรื่อง เราเปิดทันพอดีเป๊ะไง เราเปิดทันพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ล่วงไปแล้วไง หลับให้สบายนะครับ เส้นทางนี้พี่เองน้อง เดี๋ยวลาลุยแล้ว ห้องนี้ก็มืดครึ้มน่ากลัวจริงไง ของจริงด้วย ตรงนี้เปิดทีวีได้ปะ เปิดทีวีได้ ตรงนี้มีทางให้ไปซะด้วยไง ไปก่อนดีกว่า เฮ้ย หล่นลงมาข้างล่าง กระโดดเหยียบ ฮึบ ฮึบ อ้า เออ ไม่ตายด้วย ห้องทิ้งขยะ มีแมลงวันซะด้วยไง แมลงสองวันไง จะกลายเป็นแมลงเดือนไง ถ้าเรียกแมลงวันอย่างเดียวคงจะกลายเป็นแมลงหนึ่งไง ต้องมาตรงนี้ไง เอาเรื่อง อะไรก็ไม่รู้สับสนไปหมด ให้เราล่า เอาเรื่อง อ่ะครับ อึบ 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 โอ้โห หนักจริง ข้างในมีอะไรเนี่ย เหล็กหรือเปล่า ทำไมมันหนักอย่างนี้ ของจริงเลย แล้วเราก็เปิดสวิตช์ทีวี แล้วเราก็สับคันโยกตรงนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน ก็สับคันโยก แล้วเราก็วาร์ปไง วาร์ปครับผม ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็มั่วไงจังหวะนี้ กระโดดขึ้นไปทางนี้หรอ ปึ๊บ เฮ้ย ถูก ถูกแต่ยังไง โอ้โห ไปถูก ไปถูกจริง แต่ว่าเราต้องเริ่มใหม่ เราต้องลงมา ทำอะไรวะ ตรงนี้ สับสนแล้ว เอาใหม่นะ warp ก่อน warp หนึ่ง step เอาใหม่ warp ปุ๊บ แล้วก็ลงไปข้างล่าง ต้องลงมาข้างล่างก่อนเรียกลิฟต์ แล้วก็ warp ใช่วะ ไม่น่าใช่นะ เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องฮึบเรียกลิฟต์ก่อน เรียกลิฟต์จังหวะแรกลงมา แล้วเราก็ warp พอเรา warp เสร็จปุ๊บเราก็ไปรออยู่ข้างบน ไม่ได้ ต้องกดจังหวะลง เอาเรื่องเดี๋ยวลองดูครับ ไอ้สมองเหมือนกันในเกมนี้ปกติเราเป็นคนไม่ค่อยมีสมองด้วยไง เอาเรื่อง จะให้เล่นอย่างนี้ไง ต้องคิดพักหนึ่งนะ ต้องคิดพักหนึ่งดูจากทรงแล้ว นี้ก่อน warp ไปเลยก็ได้เพื่อความรวดเร็ว นี่เพื่อความรวดเร็วเรามารอลิฟต์ไงจังหวะนี้ไง ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยมันยังไงวะอันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ warp เข้ามา แล้วก็ ปีนขึ้นไปก่อน ปีนขึ้นดิน้องปีนขึ้นสับคัทเอาท์ กระโดด warp แล้วเร็ว เร็วครับทางนี้แหละถูกต้อง อย่างนั้นแล้วก็ถูกนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่อ่ะน้อง นึกว่าจะยากกว่านี้เนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยแต่เป็นทางตันว่ะอ๋อไม่ใช่ โอ้นึกว่าเป็นทางตันนึกว่าเรามาผิดสูตรไง ไปเลยดีกว่าเฮ้ยตุ๊กตาหล่นได้ไง เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยไฟดูดเป๊ะเปรี้ย ขึ้นมาก่อนเลยครับบนชักโครกกระโดดครับผม ไปก่อนนะครับคุณยายสวัสดีครับ ดูตรงนี้ไปได้ไหมครับ หรือว่าเราต้องปิดทีวีไง แล้วก็กระโดดข้ามสายไฟไง ปิดทีวีแล้วกันพอแล้วครับ ลาก่อนอ่า โหดจริง กระแสไฟฟ้ามันแรงสูงมากนะ สูตรถูกสูตรละเอาใหม่ แล้วกระโดดไม่ข้ามมาดิ เอาใหม่นะ ปิดทีวีแล้ว กระโดดเลยปึ๊บอ่าโอ้โหที่เดิม ที่เดิมเลยไง ยากกันน่ะยากจังอ่ะ กระโดดใหม่ เอาตรงนี้ วี ชีวิตก่อน เอออย่าลนครับ แล้ว ตรงนี้ละเออได้อยู่ ปีนขึ้นมาเร็ว อุ้ยโอ้โหจะดูดเราไงเมื่อกี้ โอ้โหเกือบโดนดูดเอาเรื่อง ลาก่อนนะครับหลับให้สบายนะครับผม เปิดทีวีต่อเรื่อง เอ้าเปิดทีวีไม่ได้ ทำไมอ่ะ อ๋อเราต้องลากเก้าอี้เหรอ อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้วาร์ปเราต้องลากเก้าอี้มาเพื่อเป็นทางไป โอ้ ให้เราดูฉลาดหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เหยียบเก้าอี้นี่ไงแล้วก็เปิดประตูโอเค เอาเรื่องถูกต้องเด็กน้อย เอาเรื่อง ปึ๊บ ลงมาแล้ว โอ้ถังขยะ โหนี่รวมรวมกันเราอยู่อะเนี่ยถ่ายรูปหมู่อย่าบังกันนะทุกคน ข้ามเลยดีกว่า ปึ๊บโอ้โหตั้งใจดูทีวีกันด้วยไงตรงนี้มีเปรี้ยๆไง มีทางให้ลงไปหรือเปล่าเรามาดูนี้ก่อนเลย อ่าแสดงว่า นี้มีอะไรไม่ได้ แล้วเราต้องลากรถเข็นไปไง ไปกันเลยวู้ฮู้ รถเข็นจ๋าพี่มาแล้วน้อง ฮึบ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  เอาเรื่อง เป็นตัวนะ สาม สองหนึ่งลบลบแล้ว เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนมามามาถูกต้องแล้วอย่างนี้ วู้ฮู้ ไปยังไงครับข้างล่างมีกระแสไฟฟ้านะครับผม ไปไม่ได้นะครับ ต้องไปตรงนี้กระโดดอึบ ฮึบอ่าไปได้วู้ฮู้ สวยงามมีสวิตช์อยู่ตรงนั้น แล้วเราก็มาตรงนี้ไง เอาเรื่องเลยไงจังหวะนี้ต้องปีนไง เริ่มจากปีนตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้งหลักครับผมแล้วก็ฮึบ นี่กอดได้แล้ว เอาเลยกระโดดฮึบ อืมได้อีกแล้ว ปรับสวิตช์ก่อนฮึบ นี่ปิดกระแสไฟก่อนเลย ฮึบ แล้วเราก็ ชึบ ลากรถเข็นมา อาจจะต้องใช้นะเพราะว่าทางมันเป็นน้ำไง จะวางรถเข็นให้มันตรงกันได้ไงอะ ประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะ เดี๋ยวลองกระโดดดูก่อน ว่าได้หรือไม่ ชิดกำแพงไง ได้โยแล้วก็โดดตรงนู้นแล้วก็วัดทีวีไงเอาเรื่อง จัดไปครับไปเปิดไฟกันดีกว่า ปึ๊บขึ้นมาแล้ว วิ่งด้วยความเร็วแรงเลยไงจังหวะนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอลนี้เกะกะจริงๆเลยเตะเล่นเลยนี่ ฮึชึบอ่า โดดอีกทีดึงฮึบอ่า ได้แล้วเอออย่าเร็วอย่าเร็วเกินอย่าเร็วเกิน สับสวิตช์สิสับ สับครับ สับครับผมเรียบร้อย เปิดไฟฟ้าแล้วเปียๆแล้วไงตอนนี้เปียๆแล้ว ฮึบ มาแล้ว เมื่อกี้เราต้องชิดขอบนะจังหวะเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่มาตรงนี้แหละ ประมาณนี้กระโดดฮึบ นะ วิ่งกระโดดฮึบได้อยู่ ไม่ยากไม่ยากมันกระโดด พอดีเลยวาร์ปครับ วู้ฮู้ โอ้ยมาไกลด้วยไงจังหวะนี้ แล้วมืดไงไฟฉายก็ไม่มีให้เปิดไง ต้องปะวะถูกทางไหมเนี่ย อ๋อออกนอก นี่ อ่า ตรงนี้มีโอ้โหดูกันเป็นหมู่คณะเลยตรงนี้มี มีอะไรอะกำแพงกั้นไว้เหรอ มีรั้วกั้นไว้แล้วข้างล่างก็มีคุณตาคุณยายไง ดูทีวีไง ดูไม่ว่าสัมผัสด้วยไง สัมผัสจอไงเปิดทีวีนี้ก่อนเลย จังหวะนี้แหละ ปึ๊บปิดไปแล้วเอาอ๋อถูกแล้วนี่ว่า ถูกแล้ว แล้วเราก็แอบนี่ เอาเรื่อง กำลังฟังเพลงไง กำลังฟังเพลงซะด้วยเปิดก่อนเลยจังหวะนี้ ปีนขึ้นไปเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะพังลงมาเฮ้ย เอ้ยพังมาแล้ว เฮ้ยสวัสดีครับ โอ้ my god เปิดประตูแล้ววิ่งเร็ว ใจเย็นขอร้องนะครับอย่าใจร้ายกับพี่เลยเฮ้ยเอาตรงวิ่งขึ้นข้างบนนี่ว่า เป็นแล้ว อ่าโอ้โห ลนไง จังหวะลนโดนดูดเลยไง เอาเรื่อง มาแล้วครับเตรียมตัวครับผม มาแล้ว พี่ต้องวิ่ง วิ่งเท่านั้น วิ่งเลยครับ นี่นะครับเฮ้ย มาแล้วทีวีตรงนี้ก็มีดูตรงนี้ไปก่อนนะครับตั้งสี่จอแน่ดูได้ เฮ้ยติดบั๊กด้วยอุ้ยมีหยุดหยุดหยุดดูทีวีด้วยคนหนึ่งแต่คนมันเยอะเกินหรอมั้งก็เลยพังไงจังหวะนี้ไงต้องวิ่งต่อไงครับ เอาเรื่อง วับแล้ววับเลยครับวับแล้วครับผมวู้ฮู้ โอ้โหรอดแล้วโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดเรียบร้อยเลยไงวู้ฮู้สุดยอดไปเลยตัวเราโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ปิ้ว